ทีแรกไอเราก็จะลงคลิปนี้ ไอเราว่าจะลงตั้งแต่วันเกิดโจเซฟ วันที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว สิบสองปะวันเกิดโจเซฟอะ สิบสองมีนาปะ อันนี้แอบกระซิบนิดนึง ทีแรกว่าจะลงคลิปนี้ในวันเกิดโจเซฟเป็นคนแต่ว่า ไม่ได้ลงครับ ถามว่าทำไมไม่ได้ลงล่ะ เพราะว่าคลิปดองอย่างอื่นเยอะแยะรู้ปะทุกคน ถ่ายไปเป็นร้อยๆคลิปเลยแต่ว่าแทบไม่ได้ลงเลย ขยันถ่ายแต่ไม่ขยันลง <laughs> งงใจคนเรา ตอนถ่ายมันก็ถ่ายได้หรอกนะ ไม่ใช่ถ่ายรูปนะ ตอนถ่ายมันก็ถ่ายได้หรอก แต่ว่าตอนเอามาพากย์จริงๆเนี่ย มันรู้สึกแปลกๆแต่อะไหนๆก็ไหนๆนะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูไว้แล้วกันนะทุกคน ในนี้จะเป็นเสียงสดที่อัดไว้นะทุกคน ที่พูดอยู่นี่ก็เอามาตัดอีกทีนึง ส่วนในนี้จะเป็นเสียงสด มีเอฟเฟกต์ มี มีเสียง เอฟเฟกต์ มีเสียงเกมอะไรยังอยู่ แต่ว่า แค่เอามาตัดเพิ่มเฉยๆนะทุกคนนะ ล้มสองสวย อยู่ตรงนั้นคนหนึ่งแล้วก็ อยู่ อยู่น่าจะตรงโรงพยาบาล จุอินคนหนึ่งแล้วก็พระแม่จะมีหรือเปล่านะ อ่าโรงพยาบาลจริงด้วย เลยเฟสดิ เลย เลยเฟสเบียด เลยแล้วเรียบร้อยกันก็ตีเร่งเฟสไป ไม่โดน ถ่ายรูปบ้างเลยแล้วกัน ตรงนี้มีเยอะ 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 ตรงนี้ก็มีเยอะ จะล้มก็ปล่อยให้เขาล้มไป เราหาที่วางก่อน ไม่แน่ใจนะว่าเขาไปล้มอยู่ตรงไหน แต่ว่า ตอนนี้คือเราคุมละ เจ็บอีกรอบนึง โอเค ล้มสอง เห็นไหมบอกแล้วสวย อยู่ตรงนั้นคนหนึ่งแฮะ มุมนี้เหรอ โอเคชัดเจน ตรงนี้จะเป็นผู้ป่วยเอ็ม ฟิกไปเลย ตอนนี้ในทีมก็คือเจ็บมาก โอเค นักสำรวจเจ็บ เจ็บเจ็ดสิบ เราจะไม่ถ่ายรูปนะ เพราะว่าถ้าเราถ่ายรูป นักสำรวจมันจะฮิวได้ ครับกายกรรมนะ นักบล็อกด้วย นี่เนี่ยบล็อกด้วย ไอ้ทางแบบนี้ค่อนข้างอันตรายนะ เนี่ย เป็น hunter hunter ต้องรู้ trick ไว้ เวลาแบบ ไอ้ด่านโรงงานผลิตอาวุธเราอย่าเพิ่งพังไม้ เวลาจับเซอร์นางได้อย่าเพิ่งพังไม้เนี่ย มันจะเหลือไม้ตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งเซอร์เขาจะเข้ามาทางนี้ หรือว่าทางนี้ ถ้าสมมติเขาถ้าเข้ามาทางนี้แล้วก็แค่อุดรู อุดรูให้เขาเดินเข้าลำบาก แล้วก็จะตีได้พอดีเลย จะสังเกตได้ว่าล้มหลายคนมากเลยนะเนี่ย เราได้คิวแล้ว เอาแม็กมอร์ตันไปนั่งก่อนก็ได้นะ อ่า แล้วก็ที่เหลือเขาก็ปล่อยก็ปล่อยให้เขาไอ้นั่นไป เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปนะทุกคนนะ แล้วก็จับเอด้าไปอุ้ม เอ้ย เอา จับเอด้าไปนั่ง ตอนนี้เครื่อง เครื่องก็น่าจะเหลือประมาณ อ่า ถ้าเหลือจริงๆ ขอคิดก่อน อ่า หัวขึ้น มีคนจะมาช่วยเหรอ อยากช่วยขนาดนั้นเลยเหรอ หืม หืม นักสำรวจซะด้วย ล้มดิ ล้มดิวัยรุ่น ทุกคนคิดว่าทันไหม สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยให้อยู่ตรงนู้น เครื่องไม่ได้เดินเลยเพราะว่าเซอร์ เซอร์วิ่งโคบกันตลอดเลยนะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็น การสำรวจเครื่องแทบไม่ได้เดินเลยสังเกตว่าตอนนี้เครื่องยังเหลือสี่อยู่ โอเคหูก็ขึ้นแสดงว่าเขาอยู่แถวนี้ การใช้การ์ดก็สามารถบอกตำแหน่ง เซอร์ได้นะ อ่ะเห็นแล้ว ล้มสาม เรียบร้อยผู้รอดชีวิตยอมแพ้ เออตอนเล่นก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าล้มสาม เก็บสีสวยๆเดี๋ยวไปอีกเกมดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะไวเกินไปเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปเดี๋ยวไปอีกเกมหนึ่งดีกว่านะทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยทุกคนอย่าลืมไปทำกิจกรรมนะวันนี้เป็นวันอ่าไม่ใช่ วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดมีนาคมเป็นวันเกิดของโจเซฟนั่นเอง ซึ่งจะถามว่าจะอัพคลิปวันโจเซฟเหรอเหอะวันนี้อัพเอ่อเป็นคลิปเป็นของ เอช โอ เค ไปแล้ว คลิปดอกกระบี่ ตั้งมากมาย น่าจะไม่ลงนะ รอก่อน อยากเล่นโจเซฟสายใหม่นะโจเซฟแบบสายฮาสายแห้ง โจเซฟแห้งมันจะได้ไหม แล้วก็โจเซฟปิปเปอร์อ่ะโหสภาพ คงไม่ได้แล้วแหละ อันนี้เอาเทเลไปดิน่าจะคุ้มกว่านะ โจเซฟเจอคอสีนี่ลำบากโคตรลำบากเลยล่ะ อ่ะไหนๆมันเกิดโจเซฟทั้งทีต้องเอารูปโจเซฟไปด้วยสิ นี่เลย วันเกิดโจเซฟจะไม่มีรูปโจเซฟได้ไง มีอะไรไหมเนี่ย มีแค่นี้เหรอ โอเคไม่เป็นไรใส่ไปแค่นี้ก็ได้ โหลดเข้ามาแล้วกับแมปเออ เกิดตรงนี้มีบ้านเล็ก กลางแมปไม่ มีอยู่สองโซนที่เขาจะไปก็คือฝั่งทางซ้ายกับทางขวา ขอคิดก่อนใช่ไหม แต่น่าจะมาเกิดแถวๆบริเวณกลางแมปหรือเปล่า เราต้องดูนะ โอเคตรงนี้ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาดู ตรงนี้คนปันอยู่ จุ๊บเรียบร้อยเทเลอร์ เทเลอร์ต้นเกมแบบนี้สวยๆเลยหวานๆเลย อ่ามีคนนึงอยู่ปันอยู่ตรงนั้นเห็นละ มันอยู่ตรงนั้นคนนึงใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาช่วยหรือเปล่า แต่ดูเหมือนพิเทศจะมาช่วยใช่ปะ หรือว่าเขาแค่จะเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อคอวาร์ปเฉยๆ โหขึ้นละ กล้องอยู่ตรงนู้นหนึ่ง ตรงนี้หนึ่งตรงนั้นหนึ่ง ขายเหรอ โอเคขายก็ได้ ขายแล้วก็เทเลย เทไปไล่เลยดิวัยรุ่นจะยากอะไรขายก็เทเลย ไม่ทันอยู่แล้วเรือใหญ่อะ หรือทันวะ เราก็ ถ่ายเลย อ่ะมีไปอีกเชือกคุ้ม ไม่มีคนเลยแฮะ เดี๋ยวกลับเข้าไปในดิสก่อน ถ้าคนช่วยผมใกล้นั่นน่ะ ช่วยไม่ช่วยช่วยไม่ช่วยช่วยไม่ช่วย ช่วยช่วยกูก็วางอ่ะวางต่อเออจบ เอ๊ะยังไงเสียยังไงคุณยังไง เป็นโจเซฟซ้ายขวา มายากลลุกแล้วไม่เป็นไร บนนะ ฮะ ขอคิดก่อนว่าสถานการณ์ตอนนี้เครื่องทันไหม เครื่องมีโอกาสทันนะถ้าเขาไม่รีบเร่งเฟสเครื่องเขามีโอกาสทัน ทันสำหรับคนถัดไปอ่ะแต่ว่าคนนี้ไม่ทันเพราะว่า สามเครื่องโอเค อ่าโอเค โอเค โอเค เพราะฉะนั้นเรารู้ตำแหน่งสองคนแล้วว่า เขาอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้น ถ่ายเลย นี่แหละ เอาอีกเอา โดนนะ ก็ถ่ายไปเลยก็ได้นะทุกคนเพราะว่า เสียเสียไหนตายนะเสียตายยัง อืม อืม เสียอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เอานี่ไปนั่งก่อนไม่รู้ทันไหม ปุ๊บลง ไปไม่ใช่นะ ไม่รอด เห็นแล้วสองคน ตำแหน่งสองคน ผมไม่ต้องรีบครับ เราถ่ายรูปเราถ่ายรูปเอาเราถ่ายรูปอย่างเดียว เพียงเทศลุกไวอย่างนี้ต้องคุมคุมสันดานมาเลย โอเค ตอนนี้เรารู้ตำแหน่งของพินเทสเรียบร้อย เราแค่รอกล้อง เชื่อ ถ่าย อ่ะโอเค แล้วเราก็ลากไปเรื่อยๆทุกคน ลากหาเมจิเชียน ถ้าไม่เจอก็แค่วาง อ่ะเจอแล้วเครื่องนี้ จบ แต่ว่าเมจิเชียนรู้เองไปแล้วนี่นา คุมสองคนนี้แหละ อ่ะมีคนโลก มีคนโลก คนโลกมันจะเลิกลักเลิกลักออกตาไปมา โอเค อ่ะ อ้าว ช่วยอย่างนี้เหรอ ช่วยแล้วเสียไฟวิวฟรีไปด้วย ช่วยแล้วเสียไฟวิวอย่างนี้มันคุ้มเหรอน้อง คุ้มเหรอน้องอืม ตีไม่ถึงอ่ะแขนสั้น แตก คนรอดชีวิตที่เท่ที่สุด อ่ะโอเค ตอนนี้เรามีแผนแล้วทุกคน แผนก็คือ ให้เขาฮิวกันเพราะว่าตอนเนี้ย ลุกไม่ได้แล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวเราให้เราจะเปิดโอกาสให้เขาฮิวกัน เราต้องหากล้อง เราต้องหากล้องเอาไว้ เพราะมันคือแผนยังไงล่ะ อ่ะฮิวกันแล้ว เพราะฉะนั้นถ่ายเลย อ่าตรงนู้น ตรงตำแหน่งแล้ว นี่ไง โดนผมไปดิ เขาจะอยู่อย่างเงี้ยหืมเขาอยู่อย่างเงี้ย จะเอา เขาอยู่กันเต็มแล้วแฮะ สองคนนั้นเขาคิดว่าเขามาทันเหรอ หึ เขาคิดว่าทันจริงๆนะเหรอหืม ทันแล้วไงเพื่อนเธอล้มอยู่ดี ทันแล้วไงล้มอยู่ดีเพื่อนล้มอยู่ดี ชิล อ่าโอเค ยอมแพ้แล้วสินะ เป็นชัยชนะที่สวยงาม กับการอ่านเกมแบบไร้ที่ติของโจเซฟ เนี่ยเอาไปทำปกได้เลยเนี่ย เขาจะได้ไปหาผมแฮงไงเพราะว่า เราเคยเจอนะโจเซฟบางคนที่ชอบใช้โปรโจเซฟบางคนใช้โปร ไม่ใช่โปรธรรมดาโปร hack map ด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปทำกิจกรรมด้วยนะทุกคน นี่กิจกรรมอ่า login เจ็ดวันได้รับ skin น้ำหอม แล้วก็จะเป็นอ่าในส่วนของสเปกตรัมฟรีทุกคน นี่อันนี้ ก็จะได้เป็นสเปกตรัมบัตรปลดล็อกม่วงแล้วก็ skin ทีแรกผมจะมีเครื่องประดับด้วยกันอะ พาทำกิจกรรมด้วยกันให้กดกดไปแล้วคนกดให้ที่ให้มันกดอะแล้วก็ตอบแบบสอบถาม กำลังค้นหาเหลือหนึ่งนาที โอเค ตอนนี้เราได้เป็นอ่าบัตรปลดล็อก skin ม่วงมานะทุกคน เดี๋ยวมาทำ quest ด้วยนะอย่าลืมทำ quest ด้วย ต้องกดไลค์ผู้อื่นแต่ว่ายังไม่ได้กดเลย ตอนนี้ก็กำลังดองของสเปกตรัมอยู่ กะว่าจะซื้อ skin แพทริเซียนั่นแหละ อืมโอเคก็ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ยกี่ทุ่มแล้วเนี่ยโอ้ตอนนี้ ห้าทุ่มแล้วนะทุกคนห้าทุ่มห้าทุ่มเดี๋ยวดูดิ ห้าเก้าแล้วห้าทุ่มแล้ว อืมน่าจะต้องบอกลาทุกคนเป็นเพียงแค่เท่านี้นะทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับนะทุกคนนะเจอ เจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยทุกคน แล้วก็ใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกไลค์คลิปที่ผมขอสักสิบไลค์ผมก็จะพอใจแล้วพึงพอใจมากๆแล้ว สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ